สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ปุ๋ยก็จะมาแนะนำวิธีการพับเหรียญโปรยทานรูปหมอนมงคลนะคะ จะเป็นลักษณะหมอนน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ ไปดูอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมกันนะคะ ขั้นตอนเริ่มต้นนะคะ ให้เพื่อนๆตัดริบบิ้นที่ขนาดความยาว สี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ สามเส้นนะคะ แล้วตัดด้านปลายให้มีปลายแหลมในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เอามาพับครึ่งค่ะ แล้วก็มาเริ่มทำฐานกันนะคะ พับสามเหลี่ยมค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วพับลงมาค่ะ พับสามเหลี่ยมให้อยู่บน รอยกึ่งกลางตรงนี้นะคะ พับสามเหลี่ยมแบบนี้นะ แล้วพับลงมาค่ะ มันจะตรงกับรอยที่เราพับครึ่งไว้เมื่อกี้พอดีอะค่ะ จากนั้นพับไปทางซ้ายค่ะ พับมา พับไปทางซ้ายจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วพับมาทางขวาค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ พลิกริบบิ้น แล้วเอาด้านปลายอะค่ะ สอดเข้าที่ตัวของเขาแบบนี้นะคะ จะล็อกริบบิ้นได้แบบนี้พอดีเลยค่ะ อันนี้แล้วก็พับไปอีกทั้งหมดสามเส้นนะคะ อันนี้ปุ๋ยพับเตรียมไว้แล้วสองเส้นเนาะ พอหลังจากที่ได้ลักษณะแบบนี้ทั้งสามเส้นแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเอาริบบิ้นมาวางค่ะ ในกรณีที่เป็นสีเดียวกันทั้งหมด ก็คือวางไปเลยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้สลับสีแบบนี้นะคะ ให้เอาสีที่ต้องการที่จะเอาไว้ตรงกลางอะค่ะ ตรงแบบนี้ค่ะ ให้เขาเป็นลายแบบนี้ค่ะ ให้เอามาไว้เป็นเส้นที่สองแบบนี้นะคะ ก็เอามาวางเลยค่ะ จากนั้นนะคะจะเห็นว่าตรงกลางตรงนี้ค่ะ เขายังไม่ใช่ลายสานกันนะคะ ให้เอาเส้นที่อยู่ขวามือค่ะลงไปข้างล่าง แล้วเอาเส้นที่อยู่ซ้ายมือเฉพาะตรงกลางนะคะ ดันขึ้นมาด้านบนค่ะ เขาก็จะเป็นลายสานขัดกันแบบนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังเป็นมือใหม่อยู่นะคะ ปุ๋ยแนะนำให้เอาเทปกาวติดตรงนี้ค่ะ เพื่อที่ริบบิ้นจะได้ไม่หลุดนะคะ พับริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนสุดนะคะ ไปทางซ้ายแบบนี้ค่ะ เอาไปไว้ด้านหลังเส้นสีส้มนะคะ จากนั้น เอามาไว้ข้างบนเส้นสีขาวค่ะ และเอาไปไว้ด้านล่างเส้นสีส้มอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเอาเส้นสีขาวค่ะ ทับบนเส้นสีส้มแบบนี้นะคะ เอาไปไว้ด้านหลังเส้นสีขาว แล้วก็เอามาไว้ข้างบนเส้นสีส้ม จะได้ในลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วค่อยๆดึงนะคะ จากนั้นเอาเส้นสีส้มค่ะ เส้นที่เหลือนะคะ ที่อยู่ฝั่งขวามือ พับไปทางซ้ายแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ แล้วไปไว้ด้านหลังเส้นสีส้ม เอามาวางไว้บนเส้นสีขาว แล้วผลักลงไปข้างล่างให้ไปอยู่ด้านล่างเส้นสีส้ม จะได้ในลักษณะแบบนี้ค่ะ จากนั้นค่อยๆดึงนะคะ จะได้ในลักษณะแบบนี้นะ จะเป็นทรงกรวยแบบนี้นะคะ จากนั้นทำเหมือนเดิมอีกหนึ่งรอบค่ะ เส้นสีส้ม พับไปทางซ้ายแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ อ๋อ แบบนี้จะเห็นชัดกว่า ทางซ้ายแบบนี้ค่ะ เอาไปไว้ด้านหลังเส้นสีส้ม เอามาวางบนเส้นสีขาว แล้วผลักไปไว้ด้านหลังเส้นสีส้ม แบบนี้ค่ะ จากนั้นค่อยๆดึงนะคะ พอได้เส้นสีส้มในลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปก็ทำเส้นสีขาวค่ะ จับเส้นสีขาวขึ้นมาวางทับ พับไปทางซ้ายนะคะ แบบนี้นะ วางทับเส้นสีส้ม เอาผลักเขาไปข้างหลังค่ะ ให้ไว้ใต้เส้นสีขาว ดันมาข้างหน้า ให้มาอยู่บนเส้นสีส้มนะคะ แล้วค่อยๆดึงค่ะ เส้นสีส้มนะคะ เส้นที่สามตรงนี้นะ เอาไปวางไว้ใต้เส้นสีส้ม ดันขึ้นมาวางไว้บนเส้นสีขาว ผลักลงไปให้เขาอยู่ใต้เส้นสีส้มค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ เขาจะเป็นลายสานแล้วก็ขัดกันแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ จะเห็นว่าสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ ชี้เข้าหาตัวเรานะคะ ให้เพื่อนๆกดลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเขาไปวางไว้ด้วยกันแบบนี้ค่ะ จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ดึงให้กระชับอีกรอบหนึ่งค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใส่เหรียญลงไปนะคะ จากนั้นเราจะมาเริ่มการสอดเก็บริบบิ้นกันค่ะ เริ่มจากทางขวาก่อนนะคะ สอดเข้าที่ตัวของเขาเลยนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ตรงนี้นะคะ สอดเข้าที่ช่องของเขาด้านบนค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำวนไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะค่อยๆกระชับนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ตรงนี้นะคะ ให้เปิดริบบิ้นแบบนี้ค่ะ เพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดเก็บริบบิ้นนะคะ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ พลิกกลับมาด้านเดิมค่ะ เราจะทำการสอดเก็บอีกรอบหนึ่งนะคะ สอดเก็บเข้าไปเลยค่ะ เริ่มจากทางขวาก่อนนะคะ แล้วค่อยๆดึงค่ะ หมุนนะคะ ก็สอดเก็บเข้ามาเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ทำการตัดเลยค่ะ ตอนตัดพยายามดันจากข้างล่างด้วยนะคะ จะได้เส้นเขาจะได้ชิดนะคะ ก็ได้แล้วนะคะ หมอนมงคลนะคะ น่ารักน่ารัก บีบเขาเข้ามาหากันนิดนึงก็ได้ค่ะ จะได้พองๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ หมอนมงคลนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ปุ๋ยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ